เปิดภาพชีวิตหลังคิมแซนะนั้นเป็นเด็กสู่ร้านกาแฟ หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างสาวอย่างคิมแซนะนั่นเองที่เคยเป็นรู้จักในนามน้องสาวของมติชาตินั่นเองที่ได้การสนับสนุนและความรักอย่างถล่มทลายจากรักการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเธอนั้นหลังจากที่เปิดตัวด้วยภาษาภาพยนตร์เรื่อง คนเป็นไม่มีที่ไหนเธอนั้นเป็นนักแสดงที่เด็กดาวรุ่งที่ใน ดวงใหม่และ สำหรับอีกสถานะนับถึงบทบาทอื่นๆในภาพยนตร์และละครต่างๆคิมแซนนะนั้นก็มีความคาดหวังสูงที่เติบโตเป็น หนึ่งในนักแสดงหญิงที่แถวหน้าของเกาหลีใต้นั้นเมื่อจากที่สัมภาษณ์การแสดงนั้นก็ไปได้ที่ติของเธอนั้นก็ได้รับการฝึกฝนมายาวนานหลายปีและพร้อมกับสร้างสรรค์ที่ให้สนับสนุนอย่างมากมายโดยโชว์ไม่ดีกว่าความคาดหวังแล้วก็ สัมภาษณ์ที่เธอนั้นก็ถูกปักลงที่ชักไปชโครกในคือเรื่องภาษาคนที่เป็น1ปีแล้วเมื่อนักแสดงสาวประสบความอุบัติเหตุและทางรถยนต์เมื่อเธอนั้นก็ขับรถกลับกองและมองแป๊บๆไฟฟ้าที่อยู่ข้างบนก็ใกล้จะนับว่าเธอดังกล่าวนั้นก็ถล่มนั้นเมื่อตรวจสอบแล้วถูกว่าพบเขาอยู่ในระหว่างการขับรถซึ่งต้องสงสัยว่าเขาจะเมาแล้วขับหรือเป็นนักแสดงสาวคิมแซนนั้นที่ผู้ตำรวจนั้นร้องขอให้คิมแซมนั้นเป้าแอสหมอเมเธอนั้นก็ต้องปฏิเสธในข้อหาส่งตัวไปโรงพยาบาลตรวจเลือดแทน เป็นนักแสดงหญิงที่เขียนข้อความขอโทษหลายๆคนที่ทำเอาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและบอกเลยว่าขณะที่ ทั้งเชียร์ด้านการทั้งหมดนี้ไปรับผลกระทบถึงจากกองและแป๊บน้ำพังไร้ที่ติดตามสิ่งต่างๆกลับมาหลายเรื่องที่ควรร้ายที่สุดและนักแสดงสาวก็ยังสูญเสียการ สนับสนุนทั้งหมดจากสถานการณ์อย่างเมื่อเธอนั้นก็ถูกกล่าวหาว่า อัดปาร์ตี้หรือวันเกิดด้วยการดื่มเพียง2คนเดือนหลังจากนั้นเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่นั้นก็เป็นต้นมาชาวเน็ตจำนวนมากที่ไม่ควร ไม่เห็นเนื่องจากหัวเห็นใจให้กับเธอที่ 9 มีนาคมคิมแซนนะนั้นก็ได้เข้ามา จิตอาสาที่คดีดังครั้งแรกสำหรับอุบัติเหตุดังกล่าวนั้นของเธอและพิจารณาพิพากษาที่ระบุว่าเธอนั้นเป็นหัวหน้าครอบครัวและตอนนี้กำลังจะมีประสบความปัญหาทางด้านการเงินและน่าจะเศร้าที่ชาวเน็ตนั้นเกาหลีนั้นไม่ยอมให้เธออ้างว่าเธอนั้นบอกว่าเธอเป็น เกิดอุบัติเหตุทางการเงินยิ่งไปกว่านั้น เพราะว่าคิมแซมนะนั้นก็ได้มีการกล่าวหาว่า จุจ้างทนายที่แพงและที่สุดคนหนึ่งในเกาหลีใต้ ด้วยมีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งที่หันหลังให้กับคิมแซนนักแสดงหญิงยังคงพยายาม ชื่อเสียงที่เหมือนออกมาเห็นใจจาก พวกเขาแต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังจะเดิน ซื้อไฟ เพราะว่าเมื่อ วันที่ 10 มีนาคมนั้นหลังจากการ พิจารณาและครั้งแรกเธอนั้นก็คิมแซมนั้นก็ได้ แชร์รูปภาพลงในอินสตาแกรมของเธอกำลังทำเอาชาวเน็ตส่วนหัวใจด้วยความไม่พอใจ คิมแซมนะนั้นพยายามทำให้สถานการณ์ชื่นเข้าไปว่าเธอนั้นใช้ชีวิตอย่างขยันแข่งขันและทำงาน พาร์ทไทม์และในรูปกับภาพที่เธอนั้นโพสต์เห็นว่าเธอนั้นกำลังอยู่ ในร้านกาแฟ ในตอนนี้เธอก็ได้รับเสียงต่อต้านว่าชาวเน็ตยังแสดงความคิดเห็นว่าฉันบอกได้เลยว่าเธอนั้นไม่ได้สดใสขนาดนั้น แต่เธอนั้นอยากจะให้เรามีอะไรที่เธอนั้นอยากจะให้เรารู้แบบแย่กับ ที่เธอหรือเปล่า เธอนั้นก็ประสบการปัญหาทางการเงินอย่างไร หากเธอกำทำงานเป็นพนักงานกับเก็บทั้งชีวิต ฉันก็คิดว่าเธอต้องรู้มันเป็นวิธีที่ธรรมชาติที่ทุกคนอาศัยอยู่แล้วแต่และงงมากเธอนั้นก็ จำเป็นต้องลงรูปพวกนี้จริงๆหรอ และไม่มีใครคิดจะหยุดเธอจากการโพสต์รูปภาพเหล่านี้หรอ และฉันก็คาดเดาว่าตามคำพยานของเธอนั้นมีปัญหาทางด้านการเงิน เธอและเราทุกๆคนนั้นต่างมีประสบปัญหาทางการเงินฮ่าฮ่าและ